สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพ้อกับ LOTUS Channel อีกแล้วจ้า มาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว มื้อนี้แม่ทิพย์กะ สิพาเมืองอันนี้จ้า ไอ้ของ ตัวนี้อะจ้ะ เป็นอุปกรณ์ร่อนทองจ้ะเพื่อนๆ ไอ้มาเมืองวันมีหยังตัวนี้เป็นพวกร่อนเลยจ้ะตัวนี้เป็นแนวตัก ตักทรายแม่จ้ะ แนวตักทรายตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ร่อน ตัวนี้มัน มันจะเป็นแบบว่า นี่จ้ะมันจะเป็นขันเป็นขันแบบเฮาร่อน ร่อนใน ร่อนทองแม่จ้ะเอาทรายเอาหยังใส่ในนี่แล้วก็พวกหินพวกหยัง เวลาเฮาเฮาเขย่าเขย่าเนาะจ้ะเนาะ พวกหินพวกหยังมันก็จะหลุดออกแม่จ้ะ ก็สิเหลือไว้อยู่แต่ทองเนี่ยอุปกรณ์ อย่างนี่คือกันจ้ะตัวนี้ก็คือกันกับตัวนั้น เป็นอุปกรณ์ แม่ทิพย์คิดว่า แม่ทิพย์สิพากันไปเฮ็ดนะแต่ซื้อไว้ตั้งแต่ ปีปีสองปีแล้วล่ะจ้ะ เดี๋ยวแม่ทิพย์ ตัวนี้ก็เป็นแบบว่านี่ก็ร่อนคือกันแต่ว่าไอ้พวกนี้สำหรับแบบว่าหิน หินหินก้อนใหญ่ๆมันเอาออก เอาออกอะจ้ะ มันจะเหลือหินก้อนใหญ่ไว้มันก็เป็นขนาดเนี่ยจ้ะเป็นขนาด ตัวนี้ตัวนี้แล้วแม่นบ่จ้ะก็เหลือหินก้อนใหญ่แล้วก็เอาถิ่มไป ร่อนหินตัวนี้ก็เหลือน้อยลงมาแน่จ้ะเพื่อนๆ เหลือน้อยลงมาแน่คือหินก้อนน้อยอะจ้ะเนี่ยสองเนี่ย คือหินก้อนน้อยบัดนี้ก็จังสิมาใส่ตัวนี้แม่จ้ะ สำหรับร่อน ร่อนทองเนี่ย บัดนี้ก็ ตัวนี้ก็เป็นแบบ อีกอย่างหนึ่งจ้ะเพื่อนๆตัวนี้เป็นแบบพกพาแม่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย เป็นแบบพกพา แบบว่า มันก็จะขึ้นเอียงสิบ่จ้ะ มันจะขึ้นเอียงสิ มันจะขึ้นเอียงสิเดี๋ยวแม่ทิพย์เอาวางใส่ขาแม่ทิพย์ก่อน เนี่ยบัดทีนี้เราก็เอาใส่ เอาตักน้ำตักดินตักหินน่ะใส่นี้ในนี่จ้ะบัดนี้ น้ำมันก็สิสะพวกหินพวกหยังออกไปแม่นบ่จ้ะเนี่ยออก น้ำสะออกไปสะหินสะหยังออกไปแม่จ้ะ เนี่ยล้างออกไปบัดนี้แต่ว่าคันเป็นมีทองอ่ะมันก็สิลงไปไปค้างอยู่ในนี่จ้ะเนี่ย ไปค้างอยู่ในนี่ถ้ามีทองอ่ะจ้ะ สิลงไปค้างอยู่ในนี่ ล่ะเฮาก็ค่อยเปิดเอาแม่จ้ะเนี่ย มันจะไปลงค้างอยู่ในนี่แหละจ้ะเพราะว่ามันมีหม่องเปิดแม่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย มันมีหม่องเปิดอยู่นี่จ้ะเป็นตัวล็อกมันนะจ้ะสำหรับเอาตัวนี้ออก เอาตัวนี้ออกแล้วก็เอาตัวนี้ออกตัวตะข่ายออกจ้ะเพื่อนๆแล้วมันก็สิมีเป็นตัวในในตัวในในเป็นตัว เป็นตัวนี่จ้ะนี่เป็นตัวเนี่ยอยู่ในใน อยู่อันท้ายหมู่แม่จ้ะเพื่อนๆทองมันจะมาอยู่ในนี่แหละจ้ะเนี่ยทองมันจะมาอยู่ในนี่ ตัวนี้ก็เป็นแบบพกพาจ้ะเพื่อนๆแบบพกพาแบบพกไปมา พายไปได้ง่ายว่าซั่นเถาะเพราะว่ามันมีหูหิ้วแม่จ้ะเพื่อนเนี่ยมีหูหิ้ว พายไปได้ง่ายๆว่าซั่นเถาะ นี่พวกแม่ทิพย์ว่าปีนี้สิพากันไปเฮ็ด ปีกายไปลองเบิ่งแล้วจ้ะ ไปลองเบิ่งหม้องแล้ว เห็นหม้องแล้ว ปีนี้ก็เลยสิพากันไปเฮ็ดเบิ่งแหมจ้ะ แต่ว่าอุปกรณ์นั่นซื้อมาไว้ตั้งแต่โดนแล้วจ้ะ ตั้งแต่ปีสองปีแล้วจ้ะ อุปกรณ์นี่ซื้อมาไว้ แต่ว่าปีนี้สิพากันไปลองเบิ่ง ปีกายพากันไปเบิ่งว่าหม้องมันอยู่หม้องใดว่าซั่น ปีนี้ก็เลยสิไปเฮ็ดจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวถึงช่วงเฮ็ด เดี๋ยวแม่ทิพย์จะถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ทิพย์นำแหน่เด้อจ้ะเด้อ สำหรับเป็นกำลังใจให้แม่ทิพย์จ้ะ หรือ อ่าแม่ทิพย์เฮ็ดคลิปใหม่ๆลงไปก็สิได้เห็นง่ายๆจ้ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้แม่ทิพย์ก็จะไปก่อนจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้บ๊ายบายจ้า อุปกรณ์ร่อนทองจ้ะเพื่อนๆ แบบพกพาจ้ะ